ต่อไป การถนอมอาหารจริงๆเนี่ยอาหารนี่ก็เป็น อุตสาหกรรมหลักๆเลยนะคะของเกือบทุกประเทศเพราะว่ามันต้องมีอาหารนะเนาะทีนี้การเก็บรักษาเนี่ยทำที่นึงกว่าจะแพร่กระจายไปอีกหลายๆที่เนี่ยก็จะต้องมีการถนอมอาหารขึ้นมานะคะซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยก็อย่างเช่นลดการสูญเสีย หรือทำให้มันสะอาดปราศจากโรคยิ่งขึ้นยืดอายุประหยัดไม่ทำให้ภายนอกเปลี่ยนนะคะขยายตลาดก็อย่างเช่นทำที่ไทยส่งออกไปจีน ก็มีเนาะ อันนี้การถนอมอาหารนะคะต่อไปด้านอุตสาหกรรมเพชรพลอยลูกเพชรพลอย ใครไปแถวกาญจนบุรีก็อาจจะเจอเยอะนะคะนิลอะไรพวกนี้ ซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยใช้ทั้งหารอยตำหนิรอยรั่ว เอาไป อาบรังสีนะคะทำให้อัญมณีสีสดยิ่งขึ้นหรืออาจจะอยากให้อัญมณีเนี่ยที่เราค้นพบเนี่ยเปลี่ยนสีก็จะใช้พวกธาตุพวกนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่านะลูกเพราะบางทีเนี่ยกระบวนการสร้างมันจากธรรมชาติอาจจะไม่ได้สวยมากนะคะก็ต้องมาผ่านการขัดเกลา การอาบรังสีนะคะทำให้มันสวยยิ่งขึ้น อยากรู้ว่าสวยยังไงก็บอกแม่ไปซื้อเล่นๆดูนะคะซื้อมาเก็บไว้อยากรู้จังเลยสวยยังไง ต่อไปด้านการเกษตรลูกดูสิหาอัตราการดูดซึมของต้นไม้ใช้โพแทสเซียม ศึกษาความต้องการของปุ๋ย รังสีแกมมาลูกทำหมันแมลงดูสิ ยังไปทำหมันมันอีกนะแมลงคนเรานี่ก็ ไอโอดีลูกผสมในอาหารโคเพื่อให้ผลิตน้ำนมเยอะๆนี่แหละหนูจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมโคนมถึงดูดนมมันได้ทั้งวันเลยนะคะเขาเรียกว่าอะไรดีดึงนมมันนะลูก นี่แหละเขาก็จะต้องมีการเร่งพวกนี้เกิดขึ้นนะคะทำให้น้ำนมมากยิ่งขึ้น ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดลูกตรงนี้แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดตรงนี้มาทำพร้อมกันเลย มา เด็กๆเริ่มต้นข้อที่หนึ่งลูกจู่ๆเขาก็บอก อันนี้คืออะไรนะเมื่อกี้ที่เราผิดตัวนี้ชื่ออะไรนะ ตัวนี้ชื่ออะไรลูก มันคือ ถ้าเป็นบวกต้องเป็น
โพซิตรอน
โพซิตรอนค่ะ
โพซิตรอนขอบคุณค่ะแล้วตรงนี้นะลูก คือ x เราบอกแล้วเนาะห้ามเขียน si ตัวเดิมเพราะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยน ตรงข้างบนเติมเลขอะไรดีลูก ด้านบนเติมเลขอะไรดีคะ
27ค่ะ
27ขอบคุณค่ะด้านล่างเติมเลขอะไรดีลูก
13
3ครับ
13ขอบคุณค่ะเห็นไหม ยังไงซะฉันบวกซ้ายกับขวาสุดท้ายก็เท่ากันจ้า ได้ป้าได้ป้า ต่อไปของ copper ลูกเปลี่ยนเป็น zinc ลูกดูสิ จริงๆแล้วเกิดการเปลี่ยนธาตุแบบนี้จริงๆนะลูก แต่ที่เราเขียน x เนี่ยเพราะเรายังไม่รู้มันเปลี่ยนไปธาตุไหน เด็กๆอนุภาคอะไรถูกปลดปล่อยออกมาบอกครูมาสิ เริ่มต้น เขียนก่อน ซ้าย66ขวา66แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น
ศูนย์
0ซ้าย29ขวา30แสดงว่านี่ต้องเติม
-1
-1และใส่สัญลักษณ์ e ตัวนี้คือ
กีตาร์
บีต้าจ้า ได้ป้าทันไหม ทันไหม อ่ะไปต่อข้อที่3ข้อที่3เนี่ย27บวก4ได้เป็น31ใช่ไหม แล้วฝั่งนี้เป็น30แสดงว่าเติมเลขอะไรจ๊ะ ปัณวัฒน์แหมนั่งยิ้มหวานเลยช่วยครูหน่อยสิ ไม่ได้เล่นเกมใช่ไหมอ่ะกำลังดูครูสอนอยู่ใช่ไหม <laughs> โอเคดังนั้นครูเติมเลขอะไรดีลูก ชูนิ้วมาก็พอชูนิ้วมาก็พอ เติมเลข1นะคะทุกคนเติมเลข1และอันนี้เป็น13กับ2รวมเป็น15และตรงนี้14เติมอีก1นี่คืออะไรขอชื่อหน่อยลูกใครช่วยครูหน่อยมันคือโปรตอนขอบคุณค่ะ
โปรตอนครับ โปรตอนครับ
ขอบคุณจริงๆมีคนช่วยตอบตลอดดีมากลูก ต่อไปคาร์บอนอันนี้14 13แสดงว่าเติมเลข1 6 6เติมเลข0และนี่คือ
นิวตรอน
นิวตรอนขอบคุณค่ะนี่คือนิวตรอน เก่งมากลูก ต่อไป226เป็น226เติมเลข0ใช่ไหม ซ้ายกับขวาให้เท่ากันเนาะ ล่าง89 88เติมเลข1นี่ก็คือสัญลักษณ์บวก1นั่นเองเติมไปเป็น
โพซิตรอน
ซิตรอน
ตรงนี้คือโพซิตอนจ้า ต่อไป226เป็น222เติมเลข4 89กับ87เติมเลข กึ๊บเติมเลข
สองครับสอง
2และนี่คือ
แอลฟาครับ
รังสี แอลฟา
แอล ฟา
เลิศเลิศเลิศ โอเคป่ะ และแบบฝึกหัดตรงนี้ไม่รู้จะเอาใส่มาทำไมนะคะง่ายมากๆโอเคเขาบอกว่า จงเติมคำตอบในช่องกระบวนการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นเลขมวล15ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น เอาเลขมวลต้องอยู่ด้านบนสิ sorry เลขมวล32อันนี้32เนาะ การเปลี่ยนแปลงอันนี้พูดถึงเฉพาะตัวที่เปลี่ยนนะลูก เลขอะตอมเปลี่ยนจาก15ไปเป็น
6
16จ้า ชนิดของรังสีที่ออกมาก็คือรังสี
เบต้า
เบต้า โอเคไหมอันนี้อยากจะให้ดูว่าแกมมามันโผล่มายังไงนะลูกนะต่อไปค่ะเรเดียมค่ะ จาก222กลาย226กลายเป็น222เนาะ เลขอะตอมของพี่เขาเหลือเป็น86แต่ทีนี้เด็กๆลองดูนี่นิดนึงลูกกระบวนการแผ่รังสีของเขาเนี่ยถามว่าทำไมถึงมี2ขั้นแล้วมันต่างกันยังไงคะ ตอนนี้เนี่ยมันเกิดการแผ่รังสีแล้วก็จริงลูกแต่มันเนี่ยได้เป็นภาวะพลังงานสูงที่ไม่เสถียรถึงแม้ว่าฉันจะคายพลังงานออกมาแล้วดังนั้นพี่เขาจึงมีอีกขั้นตอนหนึ่งคือคายรังสีแกมมาออกมา แต่เด็กๆสังเกตดูนะ เขายังเป็นตัวเดิมอยู่ นี่เขายังเป็นตัวเดิมอยู่นะลูก222 86แต่เป็นตัวเดิมที่พลังงานต่ำเด็กๆเขียนเพิ่มเติมลูกคำว่าพลังงานต่ำคือธาตุเสถียรนะคะ พลังงานต่ำคือธาตุได้ เสถียร จำไว้เลย ไอ้พวกนี้คายพลังงานเพื่อให้มันเกิดความเสถียรมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่นะลูกธาตุได้เสถียรนะ คายพลังงานแล้วพลังงานจะต่ำลง กรณีธาตุใดๆก็ตามเนี่ยพลังงานสูงพลังงานสูงคือไม่เสถียรนะคะ อ่ะ โอเคไหม พอได้ไหมคะ จดเสร็จแล้วนะจริงๆจบเนื้อหาแล้วลูกแต่ว่าเราเนี่ยค้างแบบฝึกหัดหนึ่งไว้ใช่ไหมจ๊ะ กลับมาก่อนลูกกลับมาซะดีๆนะคะหน้า49ค่ะยังไว้บอร์ดอะไรรอคณิตศาสตร์ครับผม
ครูครับ ขออนุญาตครับ
ครับ
เมื่อกี้ชนิดของรังสีนี่คือแกมมาใช่ไหมครับ
ของตัวไหนครับลูก นี่ใช่ไหม ตัวนี้เปล่า
ตัวที่สองครับครับผม
ใช่ครับนี่คือรังสีแกมมาลูก เป็นการปลดปล่อยมันนะรูปพลังงานแต่ว่าธาตุไม่ได้เปลี่ยนแปลง เป็นการปลดปล่อยแต่ว่าธาตุไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ พอได้ไหมอ่ะทีนี้ยังเหลือเวลาลูกยังเหลือเวลาอีกนิดนึงขอมาทำตรงนี้สักหน่อยนะคะ คาดว่าในตารางนี้เนี่ยครูไม่ค่อยเป็นห่วงละแต่ว่ามาเป็นห่วงพวกโจทย์พวกนี้นะมาอีกสัก2ข้อมาทำข้อ6กันลูก ข้อที่6ข้อที่6อ่ะ กลับมาหน้า49ก่อนนะคะข้อที่6มา ลองมาดูซิ อย่าลืมนะลูกสร้างทำตารางเหมือนเดิมนะคะโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอน โจทย์บอกอะไรเนี่ยเขียนไปก่อนลูกถ้าโจทย์ให้ดึงดึงโจทย์ให้เอาเข้าไปเข้าไป เหลือเวลาอีก5นาทีสุดท้ายก่อนจะบอกลากัน อ้าว มาลองทำดูนะคะแมกนีเซียม ทำเหมือนเดิมอีกละ24 12แมกนีเซียมนะคะแล้วก็แตกเป็นโปรตอนนิวตรอนแล้วก็อิเล็กตรอน มา เริ่มต้น เขียนก่อนลูกเขียนนะภาวะปกติก่อนมีโปรตอนเท่าไหร่ช่วยกันหน่อยซิมีโปรตอนเท่าไหร่จ๊ะ
12ค่ะ
12นิวตรอน12อิเล็กตรอน12อีกละ ถูกต้องปะคะต่อไปโจทย์สั่งว่าเติมโปรตอนเข้าไปลูกเติมโปรตอนเข้าไปกี่ตัวเนี่ย เติมโปรตอนเข้าไป3จาก12เลยกลายเป็น15แล้วเติมอิเล็กตรอนไปอีก6จาก12เลยกลายเป็น18นิวตรอนไม่ยุ่งจ้าแสดงว่าดึงชึบลงมาเลยคือ12ถูกต้องไหม ต่อไปจงเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นนะจ๊ะเปลี่ยนเป็นธาตุ Y ละ อ้าว ช่วยครูหน่อยแล้วเริ่มต้นด้านบนครูเติมเลขอะไรดีคะด้านบนเติมเลขอะไรดี
สาม27ไหมครับ
27ครับ
27ครับเพราะเราเอาโปรตอนบวกนิวตรอนข้างล่างเติมอะไรลูก
15
5ครับ
ห้า
15จ้าแล้วอิเล็กตรอนเติม
3 ลบ
3ลบครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเลิศเลิศเลิศไม่น่าห่วงไม่น่าห่วง และข้อที่ เอ้าครูสลับ6กับ5และข้อนี้ค่ะข้อนี้ค่ะข้อสุดท้ายค่ะ
ห้ามีสองข้อ ก็สอบที่
อ้าวมา ไปข้อสีฟ้าลูกไปข้อสีฟ้า ข้อบอกลาไอ้พวกนี้เนี่ยน่าจะทำเป็นแล้วนะลูกน้ำไม่ยากนะคะไม่ต้องทำส่งแล้วนะตรงนี้ และข้อที่ตรงนี้ลูก สีฟ้าข้อบอกลา น้ำตาจะไหลแล้ว ห้ามผิดนะห้ามผิดนะ ได้คำตอบหรือยังอ่ะมาช่วยครูก่อนนะภาวะพื้นฐานลูกนะภาวะเป็นที่โจทย์ให้มาก่อนตรงนี้มีโปรตอนเท่าไหร่ตอบครูมาสิ
35ค่ะ
35ครับ
นิวตรอนเท่าไหร่ลูก
45
45
ห้าครับ
45อิเล็กตรอนเท่าไหร่จ๊ะ
35 ครับ
36
36
36ค่ะ
16ครับ
36เพราะว่ามีลบตัวหนึ่งรับเข้ามาเนาะหลังจากนั้นโจทย์สั่งว่าดึงโปรตอนออก2จาก35เหลือ
33ครับ
33เติมนิวตรอนมาอีก3แสดงว่าจาก45เป็น
แปด
48
ครับ
48ส่วนอิเล็กตรอนมันได้ยุ่งไหมลูก
ไม
ไม่
ไม่ได้ยุ่ง
่
ไม่เกี่ยว
ก็ดึงลงมาซะกลายเป็นธาตุ Z Z ตัวนี้ เอามาด้านบนเติมอะไรดีด้านบน
สาม เติม81ครับ
81ครับ
81เอา33บวก48เนาะแล้วด้านล่างนะคะเติมอะไร
33
33ครับ
33และอิเล็กตรอนใส่ยังไงดีประจุของเรา
ลบ
3
3 ลบ
3ลบครับ
3ลบไม่ใช่ลบ3นะลูกต้องเป็น3ลบนะคะ3บวก3ลบ2บวก2ลบ อ่ โอเคจบเนื้อหาเคมีจ้า part เคมี ฝั่งนู้นเหรอโอเคได้แม่ ไอตรง ปั๊ม แป๊บนึง ประเมินหลักสูตรอะต้องปริ้นอะไรข้างหลังที่เป็นภาคเหนือ เหรอ ยังไม่ได้ปริ้นทีนี่ขอปริ้นแป๊บนึงก่อน อ่ะเดี๋ยวบอกลาเด็กแป๊บนึงฮัลโหลเด็กๆ
ครับ
โอเคค่ะนะวันนี้นะก็จบท้ายของวิทยาศาสตร์นะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยลูกก็จะเจอภาษาอังกฤษเนาะ ก็ ขอบคุณมากนะคะพวกเราตั้งใจเรียนมากๆเลยเป็นม.1 ที่น่ารักมากแล้วอีกเดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันอีกที ในโรงเรียนเนาะเมื่อโรงเรียนเปิดอย่างปกตินะคะหรืออาจจะเจอกันอีกออนไลน์ก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าขอบใจมากที่เป็นเด็กดีถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ครูขอปิดคอร์สของวิทยาศาสตร์ไว้เท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่นะลูกบ๊ายบาย ออกเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมบ๊ายบาย
ครูครับวันนี้ไม่มีการบ้านใช่ไหมครับ
วันนี้ไม่มีครับวันนี้ไม่มีครับวันนี้ไม่มีนะบ๊ายบายเคม
ขอบคุณคีรับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับครูออกแล้วนะสวัสดีครับ โอเค